นี้มีการปรับตัวครั้งใหญ่สำหรับคนที่โดยสารด้วยรถไฟหรือว่าระบบทางรางนะคะ ใช้เวลาก่อสร้างยาวนานมาหลายปีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ผ่านดราม่ากันมามากมาย วันนี้สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์หรือสถานีกลางบางซื่อจะเปิดใช้งานตามวัตถุประสงค์ได้อย่างเต็มรูปแบบอย่างเป็นทางการค่ะ
ค่ะตัวสถานีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆจนถึงระบบขนส่งมวลชนที่จะเชื่อมต่อไปยังจุดต่างๆหรือว่า feeder เนี่ยทางการรถไฟเขายืนยันนะคะว่ามีความพร้อมแม้ว่าโค้งสุดท้ายมันก็ยังมีปัญหากันเรื่องป้ายสถานีออกมาแต่ก็พูดได้เต็มปากแล้วล่ะค่ะว่านี่คงเป็นจุดเริ่มต้นความหวังในการเป็นสถานีรถไฟกลางที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนค่ะคุณผู้ชมการจะเป็นสถานีกลางที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนเนี่ยมันคงไม่ใช่แค่ตัวสถานีนะคะแต่ว่ารวมไปถึงแผนพัฒนาพื้นที่โดยรอบแล้วก็การเชื่อมต่อการคมนาคมในรูปแบบอื่นๆที่อยู่ใกล้ๆกันอย่างเช่นบขส หรือที่หมอชิดนะคะแล้วยังมีระบบขนส่งมวลชนในกรุงเทพมหานครอย่าง เอ็ม อาร์ ที ยังรวมไปถึงรถเมล์ที่ต้องพัฒนาเพิ่มเติมนั่นก็คือพื้นที่เชิงพาณิชย์ค่ะบริษัทที่การรถไฟตั้งขึ้นก็คือ เอส อาร์ ที Asset จะเป็นผู้ดูแลในเรื่องนี้นะคะซึ่งในแผนของการพัฒนามีแนวทางพัฒนาพื้นที่โดยรอบสถานีกลางบางซื่อค่ะก็จะยึดสถานีกลางเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางพื้นที่ที่จะใช้พัฒนาโครงการมากกว่า สองพัน ไร่ก็จะมีหน่วยงานพัฒนาที่อยู่อาศัยของญี่ปุ่นเข้ามาช่วยศึกษาวางแนวทางนะคะมุ่งเป้าจะให้เป็น smart city พื้นที่ที่อยู่ด้านหลังสถานีกลางบางซื่อเขาเรียกเป็นโซน A กับโซน E ค่ะจะเริ่มการพัฒนาเป็นลำดับแรก จะใช้เป็นพื้นที่พัฒนาแบบผสมผสานเน้นอาคารสำนักงานผสานกับพื้นที่เชิงพาณิชย์เป็นหลักวางเป้าจุดนั้นจะมีทั้งโรงแรมระดับ สามถึงสี่ ดาวมีอาคารสำนักงานมีศูนย์การค้าไปจนถึงบริการที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งสินค้าและอาคารสำนักงานราชการค่ะระยะต่อไปถ้าเกิดว่าทุกอย่างมันเป็นไปตามแผนการที่วางไว้ก็จะรวมไปถึงการสร้างพื้นที่สีเขียวการออกแบบเส้นทางใต้ดินเชื่อมสถานีและอาคารต่างๆด้วย แนวคิดในการพัฒนาพื้นที่นี้เป็นการสร้างเมืองใหม่แบบย่อมๆเลยนะคะจะมีพื้นที่พักอาศัยจะมีสถานศึกษามีศูนย์แสดงสินค้าและการประชุมจะผลักดันให้เป็นศูนย์กลางการค้าและธุรกิจของอาเซียนด้วยซึ่งถ้าทำได้ก็จะเป็นสถานีรถไฟกลางที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนจริงๆอย่างเป้าหมายที่วางไว้ค่ะแผนการเหล่านี้ศึกษาต่อยอดมาจากสถานีรถไฟโตเกียวนะคะเป็นแม่แบบในการพัฒนาซึ่งแนวคิดในการพัฒนาสถานีบางซื่อนั้นจริงๆเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี ห้าสอง แล้วค่ะเริ่มสร้างสถานีรถไฟสายสีแดงบางซื่อเชื่อมรังสิตบางซื่อเชื่อมตลิ่งชันกระทั่งปี ห้าหก รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชี้จุดให้สถานีบางซื่อเนี่ยเป็นจุดเชื่อมต่อสถานีรถไฟกลางที่ใหญ่ที่สุดเพราะว่าหัวลำโพงต้องยอมรับว่าขยายพื้นที่ไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะคะการก่อสร้างแล้วเสร็จในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ เสร็จทั้งหมดค่ะ มีพื้นที่ใช้สอยมากกว่า สองแสนเจ็ดหมื่น ตารางเมตร แต่ว่าความท้าทาย ต้องเรียกว่าเกิดขึ้นทุกระยะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงการวางแผนช่วงการก่อสร้าง กระทั่งการพัฒนาพื้นที่มันก็ยังมีอุปสรรคอยู่ เพราะว่าในช่วงปลายปี หกสาม ต่อเนื่องปี หกสี่ ตอนนั้นรฟท.ขายซองให้เอกชนมาร่วมลงทุนในโครงการพัฒนาพื้นที่ในเชิงพาณิชย์ บริเวณสถานีกลางบางซื่อแปลง เอ จำนวน สามสิบสอง ไร่ มูลค่าตรงนั้นกว่าหมื่นล้านบาทค่ะ ปรากฏว่าไม่มีเอกชนสนใจนะคะ จากที่ก่อนหน้านั้นก็เคยมีเอกชนซื้อซองไปแต่ไม่เสนอราคามา ทีนี้การรถไฟก็เลยต้องปรับแผนกันอีกครั้ง เพราะว่าคาดว่าอาจจะติดช่วงโควิด เอกชนเขาก็เลยชะลอการลงทุนอยู่ แต่ทีนี้ในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ เดี๋ยวรฟท.เขาจะออก ที โอ อาร์ จะเชิญชวนเอกชนกันอีกครั้งนะคะ แต่ว่ารอบนี้ค่ะ จะเป็นการใช้ประโยชน์ในพื้นที่เพื่อประกอบกิจการเชิงพาณิชย์ ลักษณะของการติดตั้งป้ายโฆษณาบริเวณอาคารสถานีกลางบางซื่อจะมี สี่ สัญญาด้วยกัน คือสัญญาพัฒนาเชิงพาณิชย์ และสถานีกลางบางซื่อ สัญญาพัฒนาพื้นที่โฆษณาทั้งสองสัญญาก็จะมีระยะเวลาสัญญา ยี่สิบ ปีนะคะ ยังมีการพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชย์รถไฟฟ้าสายสีแดง แล้วก็พื้นที่ติดตั้งป้ายโฆษณาสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงอีก สิบสอง สถานีระยะเวลา สาม ปีด้วยกันค่ะ น่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่บอกได้ว่าเริ่มต้นกันแล้วสำหรับการผลักดันให้สถานีรถไฟกลางบางซื่อเนี่ยกลายเป็นสถานีที่ใหญ่ที่สุดแม้ว่าในช่วงเวลาก่อนเปิดมันก็ยังมีดราม่าอะไรที่ค้างคาอยู่อย่างเรื่องป้ายสถานีเนี่ยยังคาราคาซังอยู่นะ คือให้ชะลอไปแต่ไม่ได้ว่ายกเลิก
ค่ะ
แล้วก็ต้องดูกันอีกทีว่าสรุปจะเปลี่ยนจะไม่เปลี่ยนเรื่องของราคาจะเป็นอย่างไร ท่ามกลางความกังวลในเรื่องความพร้อมของการให้บริการ การให้ข้อมูลกับประชาชนที่วันนี้จะเริ่มเปิดบริการที่นี่เป็นวันแรกด้วยนะคะ